ถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามเณรจอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่นะครับ พาแม่ชีแม่ขาวทำวัตรตั้งแต่โน้นนะครับ ตี 3 ครึ่งนะครับ ไม่รู้ตื่นมากี่คนนะครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ไปทำวัตรที่วิหารนะครับ สามเณรนะครับ ทำวัตรนะครับ อา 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 ไปนะครับ ได้ยินแต่เสียง <laughs> นึกว่าลำโพงมันแตกนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ไม่ท้วงกันดีกว่านะครับนี่ อาจารย์มหาวิเชียร วรคุโณนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับนี่ มาเมื่อไหร่ก็เจอแต่ผักเหี่ยวๆ นะครับนี่
เขาจะค่อย
หรือไปเข้าตู้มันก็ซื่นขึ้นมาเองบ่เหรอ
มันก็พอรักษาไว้โดนนี่นะ
รักษาไว้โดนอยู่ติ โอ้ยเนาะ ถ้าสิมาฮอดพี่เนาะ เด้อนะครับ บางอย่างโยมก็ถวายมานะครับ บางอย่างก็ซื้อมานะครับ นี่นะครับนี่ ถวายผักชีมานะครับ นะครับ ทิ้งสามส่วนนะครับ <laughs> ได้สองส่วนนะครับนี่ แต่ว่ามันมีคุณค่านะครับ ปลูกยามนี่ก็สิยากอยู่เนาะ ผักชีเนาะ มันต้องยามออกพรรษาแล้วเนาะ มันจั่งปลูก มันจั่งได้เนาะ มีหนาวๆ จักหน่อย เด้อนะครับ แผนกผักกาดอยู่โน้นนะครับนี่ นะครับ ผักกับคนนี่ไม่รู้ใครอายุอ่อนกว่ากันนะครับ <laughs> แผนกผักชีนะครับ แม่ชีกับผักชีนะครับ บ่แม่นน้ำท่วมหรือบ่นครพนมเหรอ
มันก็บางบ่อน
บางบ่อนนะครับ บ้านท่าบ่อนี่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมใหญ่นะครับนี่
เป็นบางปี
ยโสธรบ่น้ำท่วมบ่ยโสธร
บ่ได้เจ้าค่ะ บ้านน้อย
น้อย
โดย
นะครับ น้ำ
บ้านมันโคกได้เจ้าค่ะ
โอ้ บ้านโคกนะครับ บ้านไม่น้ำท่วมนะครับ
น้อยเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วมยโสธรนะครับ
ท่วมในบ้านก็น้อย บ่ท่วม
แม่ชีเตรียมนี่น้ำท่วมบ่บ้าน อำนาจบ่ท่วมเนาะ บ้านปักแฮดนี่น้ำท่วมบ่ บ้านปักแฮดเนาะ
ท่วมห้วย
ท่วมห้วยติ ปักแฮดกับบ้านอิหยังก็ต่อกันไปหั่นเหรอ
นาคำค่ะ
นาคำเนาะ ปักแฮด นาคำ บ้านหยังอีกบ้านนี่เนาะ
นาทม
นาทม แต่ว่าน้ำบ่ท่วมจักเทื่อแม่นบ่เดี๋ยวนั้น ยโสธรนะครับนี่ ทางยโสธรนะครับนี่ เด้อนะครับ กำลังคัดผักกาดนะครับ ผักแต่ละอย่างนี่ โอ้ยนะครับ คัดส่วนที่เสียออกนะครับ สงสัยวันนี้ใช้คำผิดนะครับ นี่ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผักอ่อนนะครับ อันซุมมันเศษมันนี่เอาไปเฮ็ดหยังบาดนี้
คุณปลาเจ้าค่ะ
ปลากินนะครับ ส่วนสุดท้ายก็ไปถึงปลานะครับ ปลาที่สระน้ำนู่นนะครับ
ก็ยังว่า
เอ้า มันมีปลา มีแต่ปลาดุกบ่แม่นบ่
ปลานิลก็มีเด้อ
ปลานิลก็มี โอ้ ปลานิลมันกินดีเด้ กินผักนี่
ปลานิลปลาดุกกินเบิดเจ้าค่ะ
ปลาดุกก็กิน
กินนะคะ ถ้าไปอันเอาอาหารให้อยู่นครปฐมน่ะ
โอ้ เห็นอยู่วัดใหม่สันติสุขแล้วเพิ่น โอ้ มันกินนั่นผักนี่กินดีอีหลีเด้
มันกินดี
ครับ ไม่รู้ผักอะไรต่อผักอะไรนะครับ
มันกินดีก็กินเขา
ส่วนสุดท้ายจริงๆ ก็ไปถึงแก่ปลานะครับ ในสระนู่นนะครับ ส่วนดีก็ถวายพระแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่ อุ้ย อันตัวนี้เพิ่นถวายมาบ่หือนี่หือ ผู้ตัวนี้ก็สิคักบ่ค่อยกันนะเนาะ เด้อนะครับ แต่ว่ามาถึงวัดบ้านเก่าบ่อแล้วเป็นคุณเป็นค่าทั้งนั้นนะครับนี่ แต่ละอย่างนะครับ ซื้อหนึ่งถวายสอง
โดย
นะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับ โยมเสก โยมนิดหน่อย แล้วก็ร้านของโยมแม่แพงนะครับ ทางตลาดเจริญศรีนะครับ โยมเขานี่มาดูที่วัดบ้านเก่าบ่อเลยนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์พระครูไปซื้อนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ ซื้อไปอะไรมากมายนะครับ มีพระอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ เอารถหกล้อไปนะครับ มาดูแล้วก็เข้าใจนะครับ เฉพาะพระนี้ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน 92 รูปนะครับ สามเณรห้ารูป แม่ขาวแม่ชีเกือบ 40 ชีวิตด้วยกันนะครับนี่ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ